แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ ก็ขออนุญาตคำเตือนก่อนเนาะก่อนจะไปดูแนวทาง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะ มาแล้วนะคะ แนวทางของมิสเตอร์บอลเนาะคนรอเยอะมากๆ แล้วก็ถามหาเยอะมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่าผลงานงวดสัญจร101ทำไว้ดีซะทีเดียวเลยผลออก 60694 นะคะทุกคน 60694 เนาะ มิสเตอร์บอลก็ปราบสัญจรได้สำเร็จถึงแม้จะไม่ได้ชุด 3 ตัวเจาะตรงๆนะคะ แต่ชุด 2 ตัวเจาะของมิสเตอร์บอลก็เข้าเนาะและแนวทางรัฐบาลไทย 16 กันยายน ทุกคนรอคอยแล้วก็ถามหากันเยอะซะทีเดียวเลยเนาะให้วิ่ง 3 นะคะพี่ๆ ให้วิ่ง 3 2 ตัวเจาะ 03 13 73 83 05 15 75 85 เน้น 2 ตัวคือ 03 13 ส่วนชุด 3 ตัวมิสเตอร์บอลงวดนี้ให้ 513 613 713 503 603 แล้วก็ 703 นะคะทุกคน ตัวเน้น 3 ตัวก็คือ 613 แล้วก็ 603 เนาะ แม่แม่แคปหน้าจอไว้ดูเด้อ ใครที่จะตามมิสเตอร์บอล แอดมินไม่รู้จะไปเทียบใบไหนให้อ่ะทุกคน เหมือนงวดของสัญจรแอดมินก็เทียบนะ แต่รู้สึกว่าเหมือนจะ 06 เข้าอยู่เนาะ รู้สึกว่าเหมือนงวดสัญจรเทียบ 06 เป็นทะเบียนรถของหลวงปู่ศิลานี่แหละทุกคนเนาะ ลองย้อนไปดูคลิปเก่าได้ของงวดสัญจรเด้อ งวดนี้จะเทียบให้ใบไหนดีทุกคน แอดใต้ฟ้าก็ไม่ชนเนาะ ของแอดใต้ฟ้าก็ไม่ชน อ่ะ เดี๋ยวหนูชนใบนี้ให้ละกันของกิมเคยนะคะทุกคนทำผลงานไว้ดีซะทีเดียวเลยเนาะ กิมเคยงวดสัญจรก็เข้านะ 06 แล้วก็ล่างก็เข้านะกิมเคยอ่ะแม่ให้ 49 ผลออก 94 เป็นตัวกลับ แล้วก็ 16 กันยายน ตัวชนกิมเคยคือ 8385 นะคะ ชนกันเนาะของมิสเตอร์บอล ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ แม่ๆ หนูไม่รู้หนูจะชนตัวไหนให้ก็เอาของกิมเคยละกัน ของแอดใต้ฟ้าก็ไม่ชนเด้อ แล้วก็หนูมาชนกับแอดกระแตพรมเพียรให้นะคะ ของกระแตงวดสัญจรให้ 49 นะคะ เป็นตัวกลับ ผลออก 94 แล้วก็ของงวด 16 กันยายนที่ชนกับมิสเตอร์บอลที่เห็นเลยมี 03 มี 13 มี 73 มี 83 05 ของมิสเตอร์บอลเนี่ยหนูว่าเป็นเลขที่ออกยากจังเลยทุกคน ตามไทยทั้งปีงวดนี้จะเกือบปีแล้วเนี่ยยังไม่ออกเลย 05 หมดแล้วนะคะแม่เนาะ มี 03 13 73 แล้วก็ 83 เด้อ ส่วนเลขข้างล่างสีหางของมิสเตอร์บอลไม่ได้ชนกันกับแนวทางของกระแตพรหมเพียรเนาะ ก็ดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะคะ แม่ๆลองเอาไปชนกันกับสำนักอื่นดูก็ได้เด้อ หรือว่าจะตามมิสเตอร์บอลใบเดียวก็ได้นะ จริงๆ หนูดูแนวทางหนูก็ชอบจับชนกันกับ เลขอื่นเหมือนกันของใบสำนักอื่นนะคะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าการชนในครั้งนี้มันจะเป็นเลขที่แบบจะออกไหม อันนี้หนูก็ขอไม่การันตีเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่ามันจะออกใบไหนนะคะ เราจะออกเลขไหนเนาะ ไม่รู้ว่าจะออกเลขไหนก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางละกันเด้อแม่ๆเอามาดูของอาจารย์โกยบ้านไร่กันต่อนะคะ รู้สึกว่าผลงานสัญจรร้อยเอ็ดทำไว้ดีสักทีเดียวเลยใบขวามือเด้อ ให้บน 60 เป็นตัวกลับผลออก 06 ให้ล่าง 49 เป็นตัวกลับผลออก 94 สอบผ่านทั้งบนแล้วก็ล่างเลยนะคะ เลขวิ่งก็เข้านะ ก็คือ 0 4 แล้วก็ 9 ส่วนใบซ้ายมือเป็นงวด 16 กันยายน อาจารย์โกยบ้านไร่ ให้เด่นบน 6 และ 3 2 ตัวเจาะ 60 61 67 68 69 30 37 39 ชุด 3 ตัวมี 061 260 860 แล้วก็ 837 นะคะ ล่างให้เด่น 4 และ 1 2 ตัว 46 64 48 84 01 21 61 และก็ 81 ตัวเน้นอาจารย์โกยวงกลมให้สีแดงคือ 60 61 37 39 48 84 61 แล้วก็ 81 ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะแม่ๆแคปหน้าจอไว้ดูเด้อ ต่อกันที่แนวทางของแอดฟางฟางหรือว่าข้าวฟางนะคะ หนูเอาผลงานเก่า 2 งวดมาให้ได้ชมพอหอมปากหอมคอนะคะแม่ ของงวด 16 สิงหาคมสอบผ่านเนาะให้ 82 เป็นตัวกลับผลออก 28 เลขวิ่งก็เข้าก็คือ 8 1 กันยายนหรือว่างวดสัญจรร้อยเอ็ด ก็ให้ตรงๆเลยเนาะ 06 บนออก 06 แล้วก็เลขวิ่งก็เข้าก็คือ 0 16 กันยายนใบใหญ่ๆเด้อ ก็แคปหน้าจอไว้ดูแล้วกัน แอดฟังฟางให้เด่น 6 และ 0 2 ตัวเจาะ 60 63 48 เน้นๆ 64 แล้วก็ 05 นะคะ 60 63 48 64 แล้วก็ 05 เลข 0550 นี่ก็ถูกใจแอดมินอยู่เนาะ แล้วก็น่าจะถูกใจพี่สุด้วย เพราะว่าเห็นตามเลขนี้มานาน ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ เลข 5 หางเองเนาะ 60 63 48 64 แล้วก็ 05 3 ตัวเจาะให้มาหางเดียวแข็งๆคือ 764 นะคะเนาะ 764 เลขสวยอยู่นะเนี่ย รู้สึกว่ามีคนถามหาแนวทางท่านนี้ แอดมินอาจจะมานำเสนอช้าไปก็ต้องกราบขออภัยนะคะ แล้วก็ใบแนวทางนี้นะคะ แอดชลดาเอามาฝากจ้า ของผลงานสัญจรร้อยเอ็ด เลขมีที่มา ผลออก 60694 นะคะ 06 ก็มาเต็มๆเลยเนาะ แล้วก็ 16 กันยายน แอดชลดาเอามาฝากจ้า บอกว่าเลขมีที่มา 12 17 18 แล้วก็ 19 12 17 18 แล้วก็ 19 เอาไปพิจารณาดูนะคะ แล้วก็ขอบคุณแอดชลดามากๆค่ะ อันนี้แฟนคลับถามหาเยอะเลยทั้งตำลาวแล้วก็ตำไทยนะคะเนาะ คนติดตามเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณแอดชลดาอีกครั้งละกัน พี่ๆแคปหน้าจอไว้ดูเป็นแนวทางนะคะ 12 17 18 แล้วก็ 19 เลขสวยอยู่เนาะแม่เนาะ แล้วก็มาดูหวยซองอันนี้กันหน่อยละกันนะคะ รู้สึกว่าของคลิป งวด 1 กันยายนหนูนำเสนอให้อยู่เนาะ เหมือนหนูขึ้นหัวข้อว่า หวยซองที่หนูตามอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ออกด้วยนะแม่นะ ของงวดวันที่ 1 กันยายนก็สอบผ่านนะคะเนาะเป็น 60 เป็นตัวกลับผลออก 06 ของงวด 16 สิงหาคมก็สอบผ่าน ของ 1 สิงหาคมก็สอบผ่าน แม่สอบผ่านมาหลายงวดแล้วนะ น่าติดตามมากๆ อันนี้หนูก็เลยเอามาแบ่งปันให้อีก ก็คืองวด 16 กันยายน 67 เหมือนวินเขาจะมี 417 417 นะคะ 2 ตัวเจาะ 42 43 45 46 49 1 ก็คือ 10 12 14 13 18 7 คือ 73 72 75 76 79 หนูชอบแนวทางนี้อย่างเช่นว่า สมมติแม่ชอบ 4 สมมติวันนี้นะแม่ชอบ 4 แม่ก็ลองเลือกดูว่ามี 42 43 45 46 49 ก็เหมือนมีให้เราพิจารณานะคะ ถ้ามีคนถามหรือว่าอาจจะไม่มีก็ได้เอาเป็นว่าหนูแบ่งปันงวดนี้หนูชอบอะไร หนูชอบ 14 เห็นไหมแม่มี 14 ด้วย ชอบ 14 แล้วก็ 92 แต่ว่าไม่มี 92 เนาะอย่างน้อยก็มี 14 มาให้เห็นนะคะ อันนี้เป็นหวยซองที่หนูตามนะแม่ๆหนูเอามาแบ่งปันเนาะ ของงวดวันที่ 1 กันยายนก็ทำคลิปลงไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ 16 กันยายนก็มานำเสนอให้อีกแม่ๆถ้าชื่นชอบหรือว่าอยากตามก็ลองแคปหน้าจอไว้พิจารณาดูแล้วกันเด้อ
ตามต่อกันด้วยแนวทางของ
รัชนกมีโชคนะคะ อันนี้เป็นสรุปล่างของรัชนกนะคะ แม่ๆสรุปบนยังไม่มาเด้อเดี๋ยวถ้ามีสรุปบนอีกเดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตให้อีกทีละกัน เอาล่างไปพิจารณาก่อนเนาะ ก็ของงวดสัญจร101ใบซ้ายมือล่างออก 94 เลขวิ่งเข้านะคะ แม่ก็คือ 9 เนาะรู้สึกว่าสุยๆอยู่เนาะเขาให้มา 3993 ถ้าเป็น 4994 ในกรณีนี้ก็น่าจะเข้าเต็มๆนะคะ แม่แอบเสียดายอยู่เนาะ แล้วก็ขวามือเป็นสรุปล่างนะคะ ของงวด 16 กันยายนนี้ เหมือนให้ตัวเด่นตัววิ่งก็คือ 7 2 ตัวเจาะ 79 72 71 73 ตัวฟันเม็ดเดียวแข็งๆคือ 79 นะคะ 79 72 71 73 ฟันเม็ดเดียวก็คือ 79 แม่ๆลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นสรุปล่างเนาะ ส่วนสรุปบนเดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตให้อีกทีนะคะ ถ้าเขาปล่อยเด้อ แล้วก็มาย้ำให้นะคะ เป็นเลขดับบนของรัชนกมีโชค เห็นบอกว่าดับบนสายแข็งเนาะ แม่ดูของงวดสัญจร101ให้ดับบนนะคะ ใบดำให้ 5 ใบแดงให้ 7 ของงวดสัญจรนี้หลายสำนักหลายนักคำนวณหวยนี่แบบให้ 7 เจาะ 7 ฟัน 7 มาเยอะมากเลยนะคะเนาะหงายเงิบกันเลยซะทีเดียว รู้สึกว่าจะมีแค่ดับบนของรัชนกมีโชคหรือเปล่าที่ดับบนแบบแมนๆเลยก็คือ 7 นะคะทุกคน เอาจริงหนูก็ชอบดูใบนี้เหมือนกันนะสองสีนี้สีดำกับสีแดงนะคะ อย่างเช่นของงวด 16 กันยายน ใบดำให้ดับ 2 แล้วก็ใบแดงให้ดับ 7 แม่ลองไปพิจารณาดูเด้อสรุปสั้นๆ คือถ้าบนอย่าซื้อเลขที่มี 5 กับ 7 นะคะ อย่าซื้อเลขที่มี 5 กับ 7 อันนี้ว่าไปตามสูตรนะ ถ้าใครชอบเนาะโอ้แม่อย่าซื้อ 2 กับ 7 อย่าซื้อ 2 กับ 7 หนูดูผิด 2 กับ 7 นะ ดับบนใบดำ2 ดับบนใบแดงก็คือ 7 อันนี้ว่าไปตามสูตรนะคะเนาะเผื่อใครที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบแนวทางของรัชนกมีโชคนะคะ ดูไว้เป็นแนวทางเด้อย้ำใบฟ้าของอาจารย์กรให้อีกทีแล้วกันเนาะอันนี้ผลงานเก่า2งวด
แล้วก็มา
ของงวด 16 สิงหาคมก็สอบไม่ผ่านนะคะผลออก 86728 เลขวิ่งก็หลุดเหมือนกันให้วิ่งมา 1 และ 4 แล้วก็ของงวดสัญจร101ให้วิ่ง 2 และ 3 นะคะ 2 และ 3 ก็หลุดเนาะ2ตัวเจาะก็หลุด ผลออก 60694 เลข 3 ตัวเจาะก็หลุดนะคะ รู้สึกว่าใบฟ้าของอาจารย์กรนี้หลุดมาหลายงวดแล้วกันเนาะ หลุดมาหลายงวดแล้วนะคะแม่ๆ เดี๋ยวมาดูของงวด 16 กันยายนนี้กัน ให้เลขวิ่งมาคือ 1 และ 3 วิ่ง 1 และ 3 3 ตัวเจาะ 512 516 537 ชุด 2 ตัวเจาะ 12 16 17 32 36 แล้วก็ 37 นะคะแม่ๆ 12 16 17 32 36 แล้วก็ 37 รู้สึกว่าเลข 12 นี้จะเป็นเลขมีที่มาของแอดชลดา ของแอดสาวน้อย แล้วก็ของแอดประชาด้วยเนาะ ถ้าใครชื่นชอบก็ดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันเนาะ แล้วก็แอดมินภาวนาให้ใบฟ้าเข้างวดนี้ 16 กันยายน เพียงเพียงแม่แคปหน้าจอเพียงเพียงเพียงเข้าแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีเลขที่แอดมินชอบด้วย สุดท้ายนะคะ ปิดจบคลิปนี้ด้วยแนวทาง 3 ใบนี้แล้วกัน ใบแรกเป็ดเชิญยิ้มนะคะ รู้สึกว่าจะถูกรางวัลบ่อยเนาะ เป็ดเชิญยิ้ม งวด 16 กันยายนเป็นพิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงปู่สมบูรณ์นะคะ เหมือนได้เลขปิงปองมาคือ 303 จับให้ 3303 แล้วก็ 30 ส่วนใบกลางเป็นสาวไปแก้บนเขาถูก 7 งวดติดนะคะ เราก็ลองอาศัยดวงเขาดูแล้วกัน อันนี้เป็นกุมารเจ้าสัวเฮงเป็นกุมารองค์ใหญ่ๆเลยที่อาสมฤาษีเนรอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปจับปิงปองมาได้ 2662 5665 แล้วก็ 3993 ลองไปพิจารณาดูนะคะเผื่อใครอยากตามเนาะ แล้วก็ของพี่มดดำคชาภางวดนี้ จับปิงปองได้ 583 เจาะ 2 ตัวคือ 8558 8338 นะคะ อันนี้แอดมินเอามาฝากเนาะ รู้สึกว่ามีคนคอมเมนต์ให้แอดมินตามเป็ดเชิญยิ้มแล้วก็พี่มดดำคชาภาให้นะคะ ก็เลยเอามาแบ่งปันเนาะ เผื่อใครอยากตามนะคะ เผื่อใครอยากถูกรางวัลที่ 1 ไปกับแม่ศรีนวล Channel นะคะทุกคน อ่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีแนวทางเด็ดๆ สวยๆ งามๆ เดี๋ยวหนูจะมาอัพคลิปให้อีกละกัน รู้สึกว่าคนถามหาเยอะเลยเนาะของแอดโซยุ ของฝันเป็นจริงอย่างนี้ของไอ้ไข่ ของพญาครุฑของซองแดงใบแดงอะไรทุกคนมีเยอะมากเลยนะคะ ตัวเลขเด็ดๆ งามๆ ก็เดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตอีกคลิปให้อีกทีแล้วกันเนาะ ก็สำหรับวันนี้แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ